สวัสดีค่ะ มาพบกับอุ๋ยปนัดดาในช่วง Panadda Story กันค่ะ คุณผู้ชมคะ เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี นอกจากจะดำเนินธุรกิจในการผลิตอาหาร จัดจำหน่ายไปทั่วโลกแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมดีๆ เพื่อตอบแทนคืนสู่สังคมอีกหลากหลายโครงการค่ะ หนึ่งในโครงการนั้นก็คือโครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมสงเคราะห์ผู้สูงอายุผู้ยากไร้ ซึ่งทาง ซี พี ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะเป็นการบรรเทาทุกข์ และก็คืนความสุขให้กับผู้สูงอายุที่ยากไร้ทั่วประเทศค่ะ
มูลนิธิส่งเสริมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย และเครือเจริญโภคภัณฑ์ ผนึกกำลังกับ สาม องค์กรภาครัฐ ในจังหวัดสุพรรณบุรี จะเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สาม เอส Plus พลังขับเคลื่อน พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อที่จะปรับและดำเนินชีวิตได้ในสังคมยุคปัจจุบัน ณ โรงเรียนบางปลาม้า สูงสุมานพดุงวิทย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับเกียรติจากคุณพิภพบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี มาเป็นประธานเปิดงาน และปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ สูงวัยอย่างมีสุข ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และเงินสงเคราะห์ มูลค่าคนละ สองพันห้าร้อย บาท ให้แก่ผู้สูงอายุที่ยากไร้ ในจังหวัดสุพรรณบุรี ในโครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ยากไร้ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นอกจากจะมาช่วยเหลือแจกสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็ยังช่วยเรื่องขององค์ความรู้จะถ่ายทอดไปสู่พี่น้องผู้สูงอายุให้มีความเข้าใจแล้วก็จะได้ปรับตัวในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงวิธีการจัดการให้อยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุข ในอนาคตต่อไปครับ
คุณวัลลภเจียรวนนท์ ประธานมูลนิธิส่งเสริมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย และรองประธานอาวุโส เครือเจริญโภคภัณฑ์ มอบเงินสงเคราะห์ให้แก่ตัวแทนผู้สูงอายุที่ยากไร้ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ ทั้งนี้มีผู้สูงอายุที่ยากไร้ได้รับการช่วยเหลือจำนวน เก้าสิบ คน มีมูลค่ารวมทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่ยากไร้ทั่วประเทศให้ดียิ่งขึ้น
การมอบสิ่งดีๆให้กับสังคม โดยเฉพาะสังคมผู้สูงอายุนั้น ทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับต่างก็ได้รับความสุขไปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Panadda Story ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ที เอ็น เอ็น Thailand อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ